คำศัพท์เกี่ยวกับการแต่งตัวพร้อมเจาะลึกเรื่องความหมายแล้วก็การออกเสียง โอเค ทุกคนเอาไปใช้ได้และก็แม่ๆก็เอาไปใช้ดีนะคะ โอเค เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ อาบน้ำค่ะ Take a shower กับ take a bath ถามว่าต่างกันไหม ต่างค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้อาบน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น shower ก็คือฝักบัวค่ะ bath ก็คืออ่างอาบน้ำนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าชวนกันไปอาบน้ำ Let's go take a shower. Let's go take a bath. โอเค อ่า แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ได้นะคะ ล้างหน้าค่ะ Wash your face แปรงฟัน Brush your teeth แล้วคือก่อนที่จะอาบน้ำเราก็ต้องถอดเสื้อผ้าก่อนใช่ไหมคะ verb ถอดเสื้อผ้านะคะ Take your clothes off โอเค หรือว่าถ้าถอดเสื้อผ้าตัวเองก็ take my clothes off นะคะ Take your clothes off and go take a shower อ่าสมมตินะคะว่าถ้าแม่เนี่ยอยากจะให้ลูกเนี่ยไปอาบน้ำเราก็พูดแบบนั้นนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ พออาบน้ำเสร็จค่ะ ก็ต้องเช็ดตัวใช่ไหมคะ verb เช็ดตัวค่ะ Dry off yourself ถ้าแม่บอกลูกให้เช็ดตัวนะคะ Dry off yourself โอเค แล้วก็ไปแต่งตัวเถอะลูก โอเค and go get dressed คำว่า dress นะคะ เติม ed นะคะ เราให้ออกเสียงเป็นตัว t นะคะ เป็น get dressed โอเค แบบนี้ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องกระบวนการแต่งตัวบ้าง ติดกระดุมนะคะ ติดกระดุม มีกระดุมหลายเม็ดใช่ไหมคะ คำว่ากระดุมค่ะ buttons โอเค ถ้าให้ติดกระดุม do up the buttons สมมุติว่ามีหลายหลายเม็ดเนาะ ถ้ามีเม็ดเดียวก็ไม่ต้องเติม s นะคะ แล้วถ้าเกิดติดกระดุมไปแล้ว จะปลดกระดุมออกก็ใช้แบบนี้ค่ะ Unbutton นะคะ สำเนียงอเมริกันนะคะคำว่า button ก็จะละตรงกลางไว้เป็นเสียงหยุดนะคะ ก็เป็น unbutton เหมือนที่ออฟออกเสียงมาแล้วนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวออฟจะอธิบาย verb put on กับ verb wear ซึ่งจริงๆ แล้วมันแปลว่าสวมใส่ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ในภาษาไทย แต่ว่าคนละสวมใส่กันนะคะสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ put on ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการที่ใส่เสื้อผ้าลงไปบนตัวของเราอะค่ะ ก็คือจะเป็นอะไรก็ได้เสื้อผ้าอะไรก็ได้ เช่นคำว่า pants คำว่า socks dress shirt t-shirts หรือว่า uh, shorts กางเกงขาสั้นนะคะ โอเค ก็อย่างเช่นนะคะ ใส่ชุด อ่า ใส่ชุดหนูสิ อ่า Put your dress on โอเค อ่า หรือว่าเป็นกางเกงขาสั้น Put your shorts on นะคะ ทีนี้ออฟกลับมาที่คำว่า pants บ้างนะคะ คำว่า pants นะคะกับ trousers แปลว่ากางเกงขายาวทั้งคู่นะคะ โอเค ทีนี้คำว่า pants เป็น American English ส่วน trousers เป็น British English นะคะ แต่ว่าทั้งสองคำนี้นะคะ ต้องเติม s ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่ากางเกงนะคะ นับเป็นสองขานะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่า socks โอเค แล้วก็กางเกงขาสั้นก็คือ shorts โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะคำว่า wear นะคะ wear มันหมายความว่าสวมใส่แบบไหน ก็คือเวลาเรา put on ไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็คือมีอันนั้นอยู่บนร่างกายเรา เรียบร้อยแล้วเราใช้คำว่า wear นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างนี้นะคะออฟค่ะ I'm wearing a white tank top.
I'm wearing a white tank top. หรือสมมุตินะคะ ถ้าแม่อยากจะถามลูกค่ะ โอ้ยวันนี้หนูอยากใส่ชุดสีชมพูอันนั้นหรือเปล่า Do you wanna wear the pink dress? Do you wanna wear the pink dress? โอเค อย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ โอ้ยได้ไปหลายคำศัพท์มากเลยนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ